เด็กสาว หมอบูดหมอสาม โอ้ย ฉี่แม่มึงเลย เอาเอา มาหาเงินจะมาเลยมาหาแนวมอนเลย เฮ้ยจะมากูเหยียบข้อคนเมือง
ผู้ใดปล่อยเห็นเสียงคือแลนขึ้นมาทางนี้บ้างนั่น
มาเดือกว่าเดือกกองซึบเลือบอยู่บาทเนี่ย
ผู้ใดเป็นผู้ใดเป็นผู้สนับสนุนผลักดันศิลปิน สาม ลงไปนี่ไปเอาติบ
มาตีแห้งกตีลาคนกระไร เฮ้ยจะมากูสไลด์โค้งขึ้นมันหัน
เอาคือเลี้ยวได้
โอ้ ที่ไหนไหนจันคอยว่าหัน
อีสาม
โอ้ยสั่งเซิร์กแม่มึงเลย
ลงไปนี่สิไปแจกติดมันอยู่มีตาวาวซื้อๆมาถ้าได้แจกมันจะเคลียร์
พูดละคนไทยเดียวกันละคนไทยกันละวะตี
กับบ่ได้ว่าไทยเดียวกันดอกไม้คอยนารัก
อีสามอีสาม
ไปอย่าง
งานแผลสามรายงานมึงกับอย่างเลี้ยงสี่ชั่วโมงเจ
ยันตัวประกาศว่าอุ้งอิงแค่ที่สิอุ้งอิงออกมา
โอ้กะทิเฮ็ดปันนี้กัน เฮ็ดพวดเฮ็ดพวกพวกอ้าว
เนี่ย
คุณประกาศว่าอุ๋งอิงจิวละกล้องละซึบลึกอยู่ มันปวดปวดกล้องกล้องแย่งแก้งนี่อะไร
เอาศิลปินหนังเนาะ
อะไรก็ โอ้ พี่ออกให้เพื่อนเบิ่งน้ำแม่คุณผู้อยู่ทางกลางเพื่อนอยู่ แต่ว่าเห็นบ่เห็นแต่ว่ามานั่งที่ตั้งหาใจทั้งละตอกรักสนุกขาด ขอบพระคุณเจ้าภาพแล้วก็ที่ให้ตั้งหารไก่ห้องน้ำมา
นี่ละตั้งใกล้ที่สุดแล้ว
อุ้ยห้องน้ำหมอลำบ่ได้ขึ้นยากหรอกเพราะว่ามีแผลรอยไร
เจ้าคืนอย่างนั้นยังกันนะ
อันพี่น้องเห็นไฟเหลี่ยมแหลมๆมามาพี่น้องกระเตี้ยยังมาพูดใจม่วงเด้อ
เป็นยังกันนะ
ไอ้เจ้าไปว่างกำระเบิด
ว่างก็ว่างไก่เนี่ยก็ใครว่างอยู่ข้างรถไฟนี่ไหม
แล้วมาเห็นกระดาษขาวๆอยู่น้ำขังก็เจ๊ยังมาก็เจ้าหมายบ่วงเด้อ
พระเจ้าหมายอย่างกันน่ะ
พระเจ้าเสร็จแล้วพระเจ้าปลูกมันไว้
เจ้าก็ขึ้นได้เนาะแต่ข่อยยังมูจักว่าแนวมูนี่เป็นอย่างเด้
เฮ้ย
เอา อ่าคนกำลังกินข้าวกินน้ำอยู่ไป
โอ้ย พอมามันยืนนี่ละ
เจ้า
มันยืนแต่ในเงาะว่าสิบโตหุ่นเนาะ เจ้าภาคเลี้ยง
ทางท่านนายกทวี
เออหมูสิบห้าโต
ประเทศเราเพียงคุณไง ปาด
งัวสิบโต
ปาด
เออซุ่มมาหอซะแปดโต
แค่ห่อที่ซื้อได้แปดตัวนี่นะ
แต่หอสิบสิบแปดโต
ว่ามันทีมห้องเองแห้งอยู่ดีติ
แต่แม่ แต่แต่แม่ขั้วนางกินอยู่ในขั้วกับเบอร์ละสองโตเครื่อง แม่นแม่นมาแม่ขั้วมาหนึ่งเจ้าภาพ อุ้ยยองเพิ่นก่อน
ไม่ยอมเลย
เนี่ย โอ้ยอยากฟังสวยแล้วมันร้อง อยากต้องมาได้เอาไหนกระไร
แค่วางสันจังสี่ส่วนเราติดทองมาได้เพิ่งให้แบ่งเหนา
อันไม่หลาบคนเย็ดแหม่
แอน
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
ฝากมุนเอเล่ ตาว่าห่างข้าวข้าว
แสดงว่าขาดบักเน่า
ข้าวเดียวเจียงตับเลย พาใจเย็นบอกล้าลงไปอีกเราก็ตีลาไปแห้งโพด
สงสัยเรามักนั่นนี่ป่ะ
อีแม่จ๋า
ผู้ใดอ่ะ
มาเอามาให้หลานนะแม่จ๋า
โอ้ยาวาหลาทอ
หลานหลานจ้างอีแม่ยี่สิบบาทรู้ไหมหลานเนี่ย
อันนั้นเจ้าภาพเป็นผู้หอเงินสิมาใจมารับเลยนั่น
โอ้ มันมาอีแม่เจ้าภาพมาอีแม่มาลาสีขึ้นครับแก
แม่ หาอยู่หากินเป็นนะ
โอ้ฟ้า
ผู้ใดเป็นอย่างอีก
นี่แล้วเป็นงานฟรีของคนหลาย
อันน้อมสังกะสีดิ
อื้อหนาวไปเลยกับว่าผู้ใดสิเงินมาเด้อ ทำงานฟรียังสิมันใครตัวพ่อไปผูสาเขาเครื่องหันมาล่ำพอ ของฟรีพ่อเอาตั้งแต่ต้นกระถินเอารถที่ต่มต้น
นี่
เขาคือว่าให้ไปแดงๆคือคนลาว
เอาสั้นน่ะก็ดีแล้วล่ะ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
เอาขึ้นได้ยินข่าวว่าแม่มา
เอาแม่มาแล้วนางดูใส่ผู้คนหลายปวดขึ้นมันไปทั้งในระบุแม่คอย
ใช่ล่ะใช่ล่ะ
แม่
เอินหาแม่รู้เอา
แม่
มีผู้ใดกล้ายอมรับเป็นแม่เราพอเนี่ยเอา
แม่จะมาบ้านี่เอาเงินมาคอยใส่หนีค่าเลขเนี่ย
เอามาพ่อบอกว่าแม่แม่มาเอาเงินน้ำข่อยแล้วข่อยถือเลขคือว่าสั่น
วิจะมาถือจะได้รอออกเลขอันมานี่แม่นอ
อันดอกตัวไหนก่อน
เอาเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าคนซื้อสิบสามศูนย์พิจจะมันถือยังมาหรอก
มึงก็บอกกลับเถอะนะ
บทจะเลขออกมาคนละนั่งยองหมอยเจ้าของ
เห็นว่าพี่น้องมาหลวงมาหลายคนมาเป็นหมื่นบ่กล้าผู้ใดยอมรับว่าเป็นแม่เจ้าจะคนไหนมัน
พี่แม่นั่นแม่ก็นั่งอยู่ทั้งทีแม่
ใช่ล่ะ
ใส่บุกไปเพื่อน
โอ้นี่นี่นี่จกมืออยู่เลยจี
พวกนั้น ไทยโนนศาสตร์
กล้ายอมรับอยู่ที่แม่ว่าเป็นลูก
เฮ้ยว่ายอมรับแต่ในนกคอยลูกชายคนโตด้วยนี่ โอ้ อยากให้คอยหันรู้ไหล
เจ้าอยากอายแท้พ่อแม่
โอ้ย
อยากอายแม่แล้วว่าดาก
หายายยังไง
ดากขาวว่าปากสยามเป็นพี่น้องแล้วเบื้องดากจังว่าตุ้มหนาตุ้มหลังสิวเกินไม่กับพร้อมกันขึ้นฟ้ากับนี่
โอ้ยขนาดขาวเขาก็เห็นหน้าท่อนละ ไอ้ผู้พ้นหน้าขาวสม่ำเสมอ
ว่าเมียนจังสันเห็นว่าสบู่สมุนไพรอิงออนเนี่ยบ่อยากผิวเนียนหน้าขาวใสสบู่สมุนไพรอิงออนเนี่ยใส่ลงไปเป็น
ก้อนหนึ่งแผลไว้แม่เขาสิถือมาถูดากอยู่ว่ะ
เอามือนี่สามก้อนร้อยดิ
เศร้าเศร้าเศร้าถูอะไรกับว่าขาวดอกมองมันแหล่อยู่แล้วไอ้หีแห้งแหล่ก็นั่นหรอก โอ้ย ผัวตั้งแต่พระนครก็ได้ผัวอยู่ว่าสัน
เอาเจ้าได้ผัวที่ตี
คุณจะว่าจากเจ้ารู้จักนามสกุลไปแล้วเจ้าที่ไหน
นั่นสกุลเจ้าหยังครับ
เย็นสบาย สอนจอลุงโลดเพื่อผัวข่อย ผัวไม่ได้นี่ ผัวไม่ผัวเข้าน่ะ
นะ นั่นสกุลเย็นสบาย
เย็นสบาย
ผัวเก่าในสนะ
ผัวเก่านี่มันกำนันสมร กำนันสมรไปได้กันอยู่หมองโรงเปล่าน้ำกันเลยจริง
ฉะนั้น
ถามรู้ไหมคนที่หลงชื่อผัวคน
ไปไปไปสิ
ถามผู้ใดอยากพูดจากชื่อผัวคนมาอ่านหน่อยเลย
เจ้าถามไปก็ชื่ออะไรเนาะ
โอ้ป้านเรื่องเบิ่งตลาดเอ้ยขอบคุณเจ้าภาพแหม
เป็นอย่าง เจ้าภาพเพิ่น
ย่านแต่แต่หมอลำมันรถติดรถขัด
ครับ
เออรถบาสมาหอดเลยขี่ลำทางแวนแวนแวนมันมามาจอดอยู่วัด
ปัจจุบัน
เออบังเอิญมันนี่บอกว่าที่ไปบ้านก็เลยขี่รถแอมแจไปนี่มาน้ำเขารถคันนี้แหละ
เออไปใส่ไป
ไอ้ทุกคนอ้อมโค้งไป
แล่นมาแค่นี้ว่าสามกิโลสี่กิโล
ที่แม่งทางอบตคือในบุว่ามีคนกีดตักก่อน
ฝากนายกฝากนายกเป็นเจ้าภาพเลย
ให้ว่ารถคันยังไงเดียงลงเสีย ขอบคุณเด้ออัดซุ่มไปเชี่ยรถขอบคุณหน่อยหน่อย ไปเยี่ยมวังสารกลางบ้านของมันก็จะพาต่ำสารกลางบ้านไต
ทางพี่กับลงไปครับ
ทางพี่กับลุงเป็นค่าสายไฟได้บาทเนี่ย
คือบรัดมาทางนี้กันครับ
ลานบ้านท่านนี่กับว่าฉีดินมันสีลม
เราเหมือนเสาเขาจะไปไหนบ้านี้
พอไปแล้วก็ล่ำอยู่นี่เลยได้ที่จะเกียรไล่เราเห็นว่าเบิ่งเอา ที่ไง
ขอบคุณพี่น้องทั้ง
อันมันจะใส่ก็มาคือยางน้ำกลนกันคือไม่เมาที่ไหน
ไม่ยังอีก
ป้าผู้เสียแดงมันคือรอแต่ว่าขี่จะหายจากบาทนึง
แม่จะอยากอายแท้ลูกวะ
โอ้ยผู้เสียดำกับอุ้มลูกจะมาอ้างครับ
อยากอายอยู่พอนี้แม่ว่าอยากอายแล้วว่าอยากอาย
อะไรก็
ปนั้นมาเบิ้งมารับมารับเป็นพระเอกพระเอก
ไปแล้วนะ
แม่เรามารับเป็นพระเอกนี่ลูก้
โอ ยสิมาจากไอเฮ็ดยางมาหาเงิน แต่ตะกี้ของกันเป็นพระเอกคือกันนั่นละ
ลูกพ่อใหญ่สงครามกันนี่
เออ เป็นตลกได้ค่าตัวสามร้อยหมื่นนี่
รับไปพักรับไปพักจะครับ
นี่เป็นคนว่าจะได้สามร้อยกว่า